สวัสดีครับ โรงเรียนบ้านป่าดาว ผมอิสยา กองเงิน วันนี้ผมจะมาแสดงให้ทุกท่านดูว่า ผมใช้การนำเสนอคำศัพท์ที่โรงเรียนผมในรูปแบบใด และมีวิธีการอย่างไรในการนำเสนอคำศัพท์ พร้อมทั้งการเปิดแหล่งเรียนรู้ให้นักเรียนได้มาเรียนรู้ในตอนเย็นนั้นเป็นอย่างไร ขอให้ทุกท่านดูจากวิดีโอต่อไปนี้ครับ
นี่คือการนำเสนอคำศัพท์ ซึ่งมีความไม่เหมือนใคร และทำให้ผู้เรียนมีความสนใจในคำศัพท์ที่พวกเขาจะได้เรียนรู้มากขึ้นหลายเท่า นี่คือวิธีการใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์กราฟิก ในการเปลี่ยนแปลงพื้นหลังให้เด็กไปสู่จินตนาการตามที่พวกเขาตั้งใจได้ ไม่ว่าพวกเขาจะเหาะ เหิน เดินอากาศ จะมีร่างใหญ่ จะขี่ไม้กวาด จะปล่อยพลัง จะทำให้สิ่งต่างๆมันระเบิด ระเบิด และระเบิด พวกเขาก็สามารถทำได้ และวันนี้ผมจะมาบอกว่ามีวิธีการอย่างไรในการสร้างสรรค์สิ่งเหล่านี้ออกมา ในการนำเสนอคำศัพท์ นักเรียนทุกคนย้ำว่าทุกคนในโรงเรียนจะต้องมีส่วนร่วมในการนำเสนอคำศัพท์เหล่านี้ นักเรียนจะต้องคิดคำศัพท์มาคนละหนึ่งคำ เมื่อนักเรียนได้นำเสนอคำศัพท์ครบทุกคนแล้ว จึงสามารถวนไปที่คนเดิมได้อีกครั้ง นักเรียนจะเลือกคำศัพท์จากหนังสือที่เป็นคลังคำศัพท์พื้นฐานของนักเรียน โดยอ้างอิงจากกระทรวงศึกษาธิการ หรือเป็นคำศัพท์ที่นักเรียนคิดได้ณตอนนั้น แล้วอยากออกมาพูดก็เป็นได้ นักเรียนจะต้องไปห้องซึ่งเป็นห้องที่จัดไว้เพื่อการนำเสนอคำศัพท์โดยเฉพาะ โดยห้องนั้นจะมีฉากที่เป็นพื้นหลังที่เรียกว่าห้องฉากสีเขียว ในการสร้างฉากสีเขียวนั้นไม่ได้ใช้งบประมาณอะไรมากมายเลย ซึ่งข้าพเจ้าได้ลงทุนไปในราคาเพียง สองร้อย บาทเท่านั้น จากนั้นก็ไปหาเศษไม้อัด ซึ่งเป็นไม้แบบในการก่อสร้างเก่าๆ นำมาตอกตะปูที่มีความแหลมคมออกให้หมด และตอกตะปูอีกครั้งหนึ่งเพื่อสร้างความมั่นคง จากนั้นนำผ้าสีเขียวที่ซื้อมาจากตลาดวโรรสมาคลุมไม้อัด ทำให้ได้ฉากสีเขียวตามต้องการมีความสวยงามไม่แพ้ฉากสีเขียวของค่ายหนังใหญ่ๆในฮอลลีวูดเลยทีเดียว พูดเล่นนะครับ เมื่อได้ทำการคัดเลือกนักเรียนพร้อมกับคำศัพท์ที่พวกเขาต้องการจะนำเสนอแล้ว ข้าพเจ้าก็นำนักเรียนเหล่านั้นไปนำเสนอคำศัพท์ในห้องที่มีพื้นหลังเป็นฉากสีเขียว จากนั้นได้นำไฟล์วิดีโอที่พวกเขาได้นำเสนอคำศัพท์เหล่านั้น มาบันทึกลงในคอมพิวเตอร์ ซึ่งใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ในการตัดต่อ ซึ่งโปรแกรมเหล่านั้นที่ข้าพเจ้าใช้ได้แก่โปรแกรม Paint dot net หรือ Sony Vegas ซึ่งข้าพเจ้าคิดว่าครูหลายๆท่านคงได้เรียนการตัดต่อวิดีโอเหล่านี้เมื่อครั้งที่เรียนมหาวิทยาลัยหรือโรงเรียนมัธยม จากนั้นข้าพเจ้าได้ใช้เทคนิคพิเศษที่มีชื่อภาษาอังกฤษว่า Chroma Keyer ในการตัดพื้นหลังสีเขียวออกไป จากนั้น นำ ฉากต่างๆที่ได้จากเว็บไซต์หรือถ่ายเอง มาแทรกเป็นพื้นหลัง เพื่อความสวยงาม ของวิดีโอนั้นๆ จากนั้นก็ได้นำเทคนิคต่างๆ มาสร้างสรรค์วิดีโอคำศัพท์ของนักเรียน ให้มีความน่าตื่นตาตื่นใจ ง่ายต่อการเรียนรู้ และสิ่งที่ลืมไม่ได้เลยคือ อารมณ์ขันที่แทรกไปในวิดีโอนำเสนอคำศัพท์ทุกคน ในส่วนที่เป็นอารมณ์ขันนั้น จะทำให้ผู้เรียนซึมซับคำศัพท์ได้อย่างดีที่สุด เมื่อทำการตัดต่อวิดีโอ โดยใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์เสร็จเรียบร้อย ในการเรียนแต่ละครั้งนั้น ครูก็จะเป็นผู้เปิดคำศัพท์วิดีโอให้นักเรียนเรียนอย่างน้อยวันละหนึ่งคำศัพท์ และให้นักเรียนจดบันทึกพร้อมแต่งประโยคเพิ่มเติมจากคำศัพท์เหล่านั้น อีกทั้งยังนำคำศัพท์เหล่านั้นมาใช้เพื่อเป็นการเล่นเกมในกิจกรรมคาบเรียนต่อๆไปได้ นักเรียนมักจะถูกสนับสนุนให้ใช้คำศัพท์ภาษาอังกฤษทั้งในและนอกห้องเรียน นักเรียนยังสามารถไปดูคำศัพท์ที่พวกเขา ได้เรียนไปในช่องทางของ YouTube หรือพวกเขาสามารถมาดูคำศัพท์ได้อีกครั้งหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นช่วงเวลาพักเที่ยงหรือเลิกเรียนบนจอคอมพิวเตอร์ที่ครูได้ติดไว้หน้าชั้นเรียน
จบแล้วนะครับสำหรับวิธีการนำเสนอคำศัพท์ในรูปแบบของโรงเรียนรับประปอดตชดบำรุงที่ เก้าสิบสอง หวังว่าทุกท่านจะได้รับความรู้และวิธีการใหม่ๆ ในการนำเสนอคำศัพท์ในรูปแบบที่เด็กๆก็สนใจ ผู้ใหญ่ก็สนใจ ทั้งนี้ยังไม่พอยังสามารถต่อยอดขยายไปยังโรงเรียนอื่นๆได้นะครับจากนี้ก็จบวิดีโอของผมแล้วนะครับ อย่าลืมเข้าไปในช่องของ YouTube และพิมพ์คำว่าอิสยากองเงิน ท่านจะเจอวิดีโอคำศัพท์มากมายอยู่ในนั้น ผมยินดีที่จะให้ทุกคนที่ดูวิดีโอนี้นำวิดีโอในช่องของผม ไปสอนนักเรียนที่โรงเรียนของตนเองได้ โดยไม่คิดค่าลิขสิทธิ์แต่อย่างใดนะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่รับชมวิดีโอของผมในวันนี้ ขอบพระคุณครับ